โอเคครับผมสวัสดีครับจัสคายนะครับวันนี้มาเล่น โซโล่ของ MAD GAME นะครับ นี่ เราถอดของเล่นครับ AK M4 นะปืนเก่าๆเลย มาดูกันว่าจะเล่นไหมได้ไหมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับเปิดเสียง Discord กัน
พี่กอด 1,000
โอเค
เฮ้ย
นะโอ๊ตตึงวะ
นี่นะเลือด100ก่อศูนย์เลยนะของวิ่งแค่10ครับ
กอด 1,000
โอ้ my god หมาสาดกระสุนไม่โดนใครเลย
พี่เลือด 1 ล้านอะเอาดิ
เยอะเกิน
โอ้พี่น้อยไปพี่น้อยไป
หนึ่งพี่
น้อยไปครับ ผมได้ใส่มา2 ล้านเลย
พี่มี 1 ล้านจริงๆร้านแมทเกม
แล้วเมื่อกี้ ใครเขาเกิดข้างหลังแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้โห
สกายพี่ไม่จะบอก
ครับครับพี่
ไอ้
เมื่อกี้มีเสียงไหมข้างหน้านี้ไหม
รถทำลายส่วนหัวใส่แล้วเพิ่ม
เกาะขึ้น
ก่อเพิ่ม150เลยนะเว้ย
ยิงไม่โดนเลย
พี่ไปดูช่องข้างล่าง
อู้
ไปดูช่องข้างล่างว่ามันใส่
มัน
มันมีอันเดียวพี่ไม่ได้ใส่
ไม่เพิ่มก่อนละ
พี่ใส่มาแค่ตอนแรกอะพี่ไม่ได้ใส่เว้ยแต่พี่ลองใส่
ไปครับโอ้โหได้ลอยพอดี
แต่ผมหลอนเสียง
โอ้ยใครดัก
ผมเปิดไลฟ์พี่วีวีดูด้วยแล้วได้ยินเสียงปืนก็นึกว่า
ไม่ก่อนขึ้นร้อยอยู่วะ
เสียงทางนี้มาครับ
ใครอยู่
ไม่ก่อนขึ้น
ใครเล่น
เสียงปืน
ร้อยอยู่
อาร์คอ่ะ
ข้างหน้าไหน ใครไม่รู้ไม่ดัก
โอเค ไปเราตั้งใจยิงเม้มปาก
ดีนะระเบิดกูเกิดที่
อยู่ครับตอนนี้
แต่เกิดที่เดิมก็ตายที่เดิมซะ
กายไม่เล่นเอเค
เฮ้ยไม่โดน
หา ในแก๊งเราขาดคนคนหนึ่งไป
โอ้
โบ
พี่หมอไม่ใครไม่รู้
เขาหายไปเลยเขาไปไหนไม่รู้
อ้าว
โบเขามีโลกหลายใบ
เฮ้ย
พิมพ์99 สาธุให้เขาด้วยครับ
ไอเว
มึงจะทำไมฮะปักฟิวโอ้ยโอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังในหลอดเดียวกัน
นี่คือทางนี้หมดเลยนะ ไปวิ่งใส่เลย
เออต้องซัดรัวๆ
ปืนนี้เก่า
โอ้
เลย
แบบคลาสสิกจัด
แม่งแล้วตา
ต้องสาดต้องสาด ก่อนศูนย์เลือดร้อย
ตา
อยากเล่น
ทำไมยังเลื่อนร้อยอยู่อ่ะ
กับน้อง
ให้พี่เลือดร้อย
กรอบ
ไม่โดน
ให้กรอบเด้งให้กรอบไม่เด้งวะ
อุ้ย ใช่
ไม่โดนสักเม็ดเลย
โดนนี่ละ
โอ้โห
โอ้โหแล้วเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห
ตาย ไม่รู้
วิ
โอ้โห
ไอ้สกายแล้วก็ให้
โอ้ย นั่นทำไมเราแท็กก็ไม่โดนวะ
มันเหลือ 34อ่ะ
ไอ้นี่มึงเอา FN 2000มาเล่นทำไม
อะ
สกายเล่นดีๆดีน้อง
เออ ดักเล่นด่านะมึง
การเกิด
ใครอะใครเล่นเอ็มมึนอะ
การเกิดโซโล่เกมนี้แม่งแย่มากเลย
เนี่ย
ก็หาเขาไง
ไม่ได้
แม่งยิงเสร็จแม่งเกิดข้างหลังตลอดเลย
มันเยอะกว่า
เออคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ไง
อ๋อเออลืมอ่าน
เด็กก็เด็ก
เออ
โอ้ย
ไม่ลืม
เกิดล้างแค้นนะครับ
กลับไป ตายพี่บีแย่ง
โอ๊ต ไอเกียร์โน้ตด้วย
เฮ้ย
<laughs>
ข้างหลังจะเดินมาครับข้างหน้านี้ ก็มีครับ
ชอบใจเฮ้ยชิบหายแล้ว ต้องผ่ากระสุน
ที่ผ่ายทำไมกูยิงวะ
โอ้ยเป็นไงล่ะ ทอดรอบ
โอ้ย
เกิดหลังขึ้นหน่อยครับ
สอง
ข้างหลังเราตามมาครับนี่
เฮ้ย มาเดียว
วิ่งออกไป
ตายเลย
เอ้ย โอ้โหแล้วหันมาสองปืนเลยใช่ไหม
ที่เดิม ที่เดิม
โอ้พี่ไม่โดนเลย
แต่ว่าพี่กายหมดแม็กกันนะ
AK การสเปรย์เป็นอะไรที่แย่มากแล้วก็ยังพยายามสเปรย์
ทุเรศ
ไม่ใครตายพี่อ่ะ พี่
เอาหาเอง
เฮ้ยเกิดอะไรตรงนี้ เฮ้ย
เดี๋ยว
เรียกสเปรย์ไม่โดนเลยเนี่ยแล้วโดนข้างหลังยิงฟรี
โดนหัวเลยพี่ แม่นเกินในหลุมนี่ผมลอง
<laughs> ผมว่าติดสเปรย์ผมไม่ใช่คน track เป้าเนาะ
คน
หน่อยฮะ
เออทุกคน
เพราะเวลาเราเล่นทีเราจะกระตุกมากการ track เป้าเป็นเรื่องที่ยากครับ
แล้วเมื่อ
เล่นได้
เอ้ยอย่า
กี้สเปรย์ไปโดนหัวไหนไม่โดน
แค่สไนที่มันแบบ one shot ได้เนาะ
อย่าแทรกกลางระหว่างเราฉันจีบอีกคนห้าอยู่
เราพยายามยับ
เอ้ยเดี๋ยว ได้ยินเสียงมีด
สกาย
<laughs>
เฮ้ยเอา
เรามีไปจิ้มเฉย
ภาพที่ผมไปทำไอโอ๊ตไว้โผล่มาหัวเลย
มี ทางนี้มีครับ
อย่างนี้แหละใช่เลยเนี่ยแหละเจ้าได้หว่านเมล็ดแห่งความเข้มแข็งไว้ในความ ไอ้บาปหมา
โอ้ยลูกกระสุนจะเอ้า
โอ้โหได้ดูเกิดอย่างนี้ไอ้เหี้ยมึงเกิดอะไรตรงนั้นวะน่ะโอ้โห
ผมอยากเชื่อเหลือเกินคนบาปบาปบางๆอ่ะ บางแบบหมูสามชั้นเอาอย่างนั้น
นี่โดนหัวเลย
ไม่ได้
ใช่
บาง
เรา อะไรวะเนี่ยสกุยลุยสวน
จังหวะแบบ
เฮ้ย
แล้วดูเกิดอะไรกันวะเนี่ย
อุ้ยตาย
โอ้ชิบหายชิบหายเกมมิ่ง
จังหวะคนซิทคอมจังหวะคนซิทคอม
เนี่ย
โอ๊ย
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
ปืนเอ็มอะไรนะ
ชิบหายเกมมิ่งมาก timing การเกิด
ไม่ยิงหน้ากู
จังหวะซิทคอมมากแต่ละจุด
ของ อันนี้
แก โอ้ย
เออ
เฮ้ยใครวะ
โอ๊ย
ไอ้สกุยเหรอ อุ้ย
โอ้โห
อ้าวสวัสดีพี่
แม่กลางระหว่าง
ตายเล่นจริง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ้าวไอพี่
ไอโอ๊ตมีคนช่วยเฉยๆนะแอะ
เราก็ฟังเสียงไปเรื่อยด้วย
มีความเป็นไปได้ที่เราจะเล่น MP5 ในโกดไหม
มี
ดีนะพี่หนุ่มมันดิ
น่าสนใจ
เอา MP5 แล้วก็ลูกสีฟ้าเก่าๆ
เอางั้นเหรอพี่
อุ้ย
แบบสมัยไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่
<laughs> สมัยเดินสอง
ไอ้สกายมันเอา
โอ๊ตแย่งพี่เหรอไอ้น้อง
แล้วจะเกิดข้างหลังผมว่าเกิดข้างหลังแน่นอน
โอ๊ตโดนลุม
เฮ้ยเกิดอะไรตรงนี้
ใครรับวะ
ก็มันเกิดอะ ก็คนมันจะเกิดอะมันไม่รู้ว่ามันเกิดตรงนั้นน่ะว่าไม่ผิดอะว่าเกิดไปแล้ว
เฮ้ย มันน่าจะมีระยะ respawn แบบเวลาคนอยู่ใกล้ๆหน่อยไม่ใช่แม่งเดินออกมาก้าวดึงแม่งเกิดเลยแปลกมากเกมนี้
อ๋อพี่ ดูพี่มันยิงมายิงตายสกูพี่จากข้างหลัง
เหลือ
เฮ้ย
16เลยเม็ดเดียวตายเลย แล้วมันเกิดที่เดิมเลย
โอ้ย
เออ เราต้องหยุดยิงครับเราแบบเดินยิงไม่ได้
พี่ตายเพื่ออะไร
ในมุมปากยิงเลยเนี่ย
โอ้เนี่ยเกิดอย่างเงี้ย
นี่โอ๊ตใช่ไหมเนี่ย
พี่
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเดินมามันเกิดเงี้ย
เป็นลมแรงเนี่ย
ตายไปเนาะ
แอบก่อนพี่มิว แน่
ตายไปไอ้ปืนนั้นมัน6 ดาวนะกาย
เราก็ยิงไม่โดนเลย
ก็พี่มีเอาพี่มีแค่เอา6ดาว
ที่ตะกายเพิ่งเรียน
โอ้โห
เอา
เห็น
ดาวม่วง
แค่แปะรูป
แต่หัว โอ้
แปะ
แต่รูป
แปะ
โอ้เลี้ยวบีบี
ดาวเขียว
อุ้ยเกือบตาย
เกิดตรงที่ยืนเมื่อกี้เลย What the fuck
เออหายเถิดชาวไทย
มุมเกิดเกมนี้มัน
โอ้
อะไรวะเนี่ยข้างหน้ามีครับ
เอาปืนในรูปพี่วีมาเล่นก็ยังโดนด่าว่า
แต่ยิงได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
เนี่ย
อะไรวะเนี่ย เอาปืนในรูปพี่วี
ใช่เหรอ
โอ้โห
ไปดูดิ
ใช่
ไม่ใช่พี่พี่ไม่รู้เหรอ
ด้วย จิตใจด้วยอะไรเลยเนี่ย
เลือดเหลือ 2
โอ้นะโอ้โห
เออพี่ขอโทษพี่มองไม่เห็น ขอโทษพี่ขอโทษรูปมันเล็กเกิน ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษ
ผมว่าพี่ตั้งใจ
พี่ก็ได้
ไอ้น้องรัก
ซ้ายนั้นก็มาครับ
พี่วีเอามีสองก็ตก
คือถ้าเกิดรูบี้สกายได้กระทบแม่งครึ่งห้องเลยนะฟิวจริง
พี่ขอโทษสกาย
นั่นสิ พี่ตั้งแต่น้องนี้ไม่ได้
เอื้อโอ้โหเขามีซูมน่ะ
ไหว แกล้งสกายโอ้ย
ตั้งแต่ยืนพานห้องกันแล้วพี่
ไอ้น้อง
เอออย่างเด๋ออะทั้งเด๋อและเบอร์ในหลอด
นั่นแหละ นั่นแหละ
ฟิวเลย
โอ้โหโดนยิงสองทาง
พี่
แม่ง
เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ที่หัวเรา พี่เพราะว่าที่หัวเรา
ผมว่า
เกิดที่เดิมทำไม
เดี๋ยวเวลาเราวิ่งมาครับเขาจะเกิดข้างล่างเราเลย
ไอ้
พี่ฟิวกูกลายเป็นเททับบี้ไปแล้ว
อยากได้ศึกไม้จิ้มฟันในด่านห้องน้ำ
กากกระสุนไม่โดนอีกระทุยเลย
ไม่โดน
พี่ก็
ไม่โดนห่าอะไรเกือบหมดหลอดเนาะ
พี่รอชื่อของตัวเองสักห้อง
ไอ้
โดดลงก็ไม่เห็นนั่นน่ะระยะอย่างไกล
ตาย ตาย
มองไม่เห็นน่ะไกลเกิน
เออ
ใช่มันต้องเล็ง เขามาอยู่ข้างบนอ่ะมันถึงจะเล็งชัด
สะใจว่ะที่เห็นสกายโดนยิงตาย
โอ้โหแล้วข้างหลังก็มา
เลือดกูเหลือ
กูจะรอดไปเดี๋ยวนี้
8อะไรมารอด เลือดเหลือ8อะไรมารอด
ที่เหลือ9อ่ะ
สะใจว่ะ
ดีแล้ว
สวัสดีพี่
วันนี้มันเป็นวันโอโอยโอ๊ต
โอ้โหบนหัวก็เดิน
อุ้ยเอ้าโดนข้างหลัง
แอบเนียนใช่
เข็มไงผมแอบของเก่าไว้
ยิงกันยาวอยู่ไง แล้วบนหัวก็เดินก็เลยแอบ
ของผมพี่บี
เนี่ยพอเดินออกมามันชอบเกิดข้างหลังโอ้โห
แหม
แม่งเลย
ที่เดิม
เกมชอบแกล้งกัน
ที่เดิม
เกมโอ้โหเกมดีเหลือเกิน
ไอพวกตุยตูดไอชายแท้
สวัสดี
ไอชลาแท้ แท้
โอ้โห
โดน ที่เดิม
ไม่เกิดแย่มากเลยเกมนี้
ก็มีตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วอยากตัวปืนตรง
แกสอยก้นฉันไอ้พวกชายแท้
แถวนี้แหละ
มาแล้ว
เจ็บปวด โอ๊ย
เนี่ยเล่นแบบชายแท้
<laughs> นี่มันตุ๋ยตูด
เฮ้ยไอ้เกมนี้มันนิ่งนะ
<laughs> ต้องมาเล่นตัวนี้โคตรดีด
ดีนะเว้ยที่ คายเขาเบาเสียงใน Discord ให้อะไม่งั้นเนี่ยคนดูคน
เนี่ยนิ่งมากเลยอ่ะ
รู้เรื่อง
ต้องมาลองตรงนี้ดีดชิบหายเลย
เยอะแต่เราที่เราเองอะ
ดีดแบบดีดจัด ไม่ต้องสเปรย์อะไรทั้งนั้น
จริง
โอ้เกิดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห
ก็มันเกิดไปแล้วว่า
บ่นเฉยๆครับบ่นเฉยๆมันเกิดเหี้ยมากเลยเกมนี้
โอ้โห
นะ ไปเกียร์พี่เหรอพี่ก็เขาเกียร์ไปเยอะ ใจเย็นเราลองมาหนึ่ง
โอ้โหวางเป้าตรงทำไมยิงไม่โดนวะ ชิบหาย
เอาตรงพี่เข้ามาตรงที่มี
เป็นโคตรจะไม่เนียนอะสกายแม่ง
แล้วมันเกิดอะไรที่เดิมน้องโอ้โห
รู้จักเปล่าสกายสวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจันทร์เลยเหรอ
ฮะ
วันนี้เพิ่งวันศุกร์ วันจันทร์แล้วเหรอ
วันจันทร์เลยเหรอพี่
ผมท้อ
ถามเมาเลยว่า
ผมเหนื่อยผมท้อ เฮ้ยโอ้โหไอ้ นี่วาร์ปใส่กูอีกโอ้โห
พี่
แม่งวาร์ปเฮียชิบหายเลย
เนี่ยใครเอามีดฟาดใครวะเนี่ย
เหมือนมึงกด print screen ใส่กูอะน้องเมื่อกี้
โอ้ยตาย
พิสกีก็มาว่ามุกอย่าง
โอ้โห
พี่เลยเหรอพี่
เมื่อก่อนชอบเล่นนะในมัมมี่อ่ะ
ต้องมาดูในคลิปแม่งเหมือน print screen จริง
เออไม่โดน
ไม่ได้ปริ้นเลยพี่แค่เครื่องมันกระตุก
เราต้องเพิ่มจำนวนแก๊งเราแล้วอะคนไม่ถึง
เกิดอะไรที่เดิม
อะไรวะเนี่ย
ดีแล้วพี่
สกายกับพี่ไก่ไงวะนะ
มาเล่นกันต่อครับมาเล่นกันต่อครับ มาเล่นกับห้องเมื่อกี้
ตายก่อนได้เปรียบน้องตายก่อนได้เปรียบเอออีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
บูบูไปตัวไป
ไม่ได้
นี่ไงขอได้เปรียบอะเอาอะไรมาพูด
อยากเล่นบอลหิมะพี่
ขี้เกียจเลย
เห็นไม่ได้
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาให้เจ้า
มันนะ
มันเลย
ไม่โดนเนี่ยวะ
มันที่นะพี่แต่ขี้เกียจรีตัวแล้ว ไหนไหมพี่
กว่าจะมา
ไหนใส่แมวนะ
พี่กับใส่แมวมา
อ๋อ
นางแมว งูสวัสด
เฮ้ยไม่โดนเนี่ยวะ
เฮ้ย
เข้าหัว
เฮ้ย โดนเนี่ยวะเนี่ย
โอ้โหยังไง ได้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยตาย
เออ
เออ
เจ็บเจ็บพี่ฟิวเจ็บผมก็เจ็บ
มาดิไอ้น้องมาแลกกันเลยมาวัดกันเลย
เจ็บเอ๊ะมันยังไงนะ
ตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แตกแล้วไปไหน
โอ้
เอาดิ
ใช่พี่ตัวก่อนแล้วอ่ะ
และ
เป็นลูกรัว
อยู่ล่างเดียวกันแล้ว
หาไม่เจอว่ะไม่ได้นะผมไม่ใช่เซียนซะเลยดิ AK จริงไม่เป็นเลย
มาพี่เห็นเองเต้นอยู่
พี่อยู่ไม่ออกไม่ได้
ไม่ทำกับไม่ได้ ไก่เอ้ย
มันมีระบบที่ว่าเอา AK ไปตบ
มาแล้วมาแล้ว
ก็มี ขวาก็มา
แต่ว่าอยาก เอา
เฮ้ยโดนเฉย
ก็แบบ เออตายให้อ้วน
เฮ้ย
เอเคถอยของ
ตาย
ดีก็
ซ้ายเข้า
โดดแฟต ย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อ่า
เฮ้ยไม่
อ่า
ปืนอะไร ยิงไม่โดน
หลังช่วย
ปืนที่
อ้าว
มาแล้ว
อุ้ย
ผมก็สองข้างมองตรงกลางเลย
เอ้าโอ้แล้วจู่ไม่มองซ้ายแล้วเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เราต้องตาย
โอ้โหแม่งรถเลือดโคตรไวเลือดร้อยนี่หาย
โดนด้วยเว้ย
มันรีบ
ซ้ายมา ซ้ายมา
ผมตาย
โอ้ยไม่มีใครโค้ชเลย
โอ้รอยิงฟรี เฮ้ยไม่โดนเลย ซ้ายมา
โดนทุกตอกออกที่น้อง โอ้โหกลางมาเป็นคาราเบล
แม่แผน
เจ็บแล้วโดนไปหนึ่งนัด ทางนี้มันจะมานะ
ระยะไกลเนาะ
โอ้
ยังไม่โดนสักนัด
ทางนี้ครับทางนี้เป็น หลอยหมดหลอยหมด
ไม่
ไปสองครับ
พี่อยู่กลางเจ็บแต่ว่า
สามครับ หลอยทั้งนั้น
โอ้
พี่คาเราเอา
เอาก่อนเลย
เกิดเข้าแล้วแอบ
สายก็มานะ
กระโดดไปยิงเลย
สายมาสายมา
พี่แน่
ยิงได้ปะเนี่ย
ไอ้น้อง
เอ้า
สวย
เราก็ขยันเล่นซะด้วย AK ยิงไม่เป็นเนี่ย
เอาไอ้สกายก่อนเลย พี่มาภูมิพี่มา ข้างหลังนี้ก็มา
หลอย
เลยโก้บวกเลย
ไปดันเลย
บวกเลยบวกเลย
Let's go Let's go
โอ้ยโอ๊ตเจ็บโอ๊ตเจ็บ
บวกเลยเอาบวกเลยบวกเลยบวก
Let's go
พี่กันเจ็บพี่กันเจ็บเจ็บ
เฮ้ย โอ้โห มันเฉลี่ยกันวันนี้เมื่อกี้
โอ๊ยตาย
โอ้ยโดนหัวแย่
เออพี่กัน
โอ๊ยตาย
โอ้แต่บอลจะตายจะตาย ไอ้ไอ้กูเกือบละหน่อยเออ สวยสวยสวย
กันขัดความ
ตายตาย
คนเยอะเริ่มเดือดแล้ว
แบบต้องแบบนี้กูเริ่มสบายใจละ
เออ
เออ ดูดิโอ๊ตมาแบก
ไม่
จะมาแล้ว
ทันแล้วอ่ะไปเหลาอ่ะหลับไม่ได้
จะมาจริง
โอ๊ตมาแบกแล้วโอ๊ตมาแบกแล้วดูทรงแล้ว
โอ้ยตายโอ้ยจะตาย
พอ
โอ้ยพี่เหลือพี่เหลือไอ้
ยิงยิงลองภูมิหลอย
ไอ้พี่
ตาย
หลอยภูมิสวยพี่สวย สวยพี่สวย
ทำไม
เอาเลย
ช่วยกูเลยวะ
ดีแล้ว
<laughs>
ตายตายตาย
ไอ้พวกเลย
ขวามา
สกาย
ล้างแค้นให้
แล้วก็พอ
สวยน้อง
สวย เข้าหัวสวย
ใส่นัวไปเลย
ไอ้กระสุนหมด
ตาย
โคตรโหด เอา ตึงเกิน
โอ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ตาย
สวย
ลงไม่ทัน
อ่ะ โห
ไอ้เหี้ย
เกิน
ฟ้าสีฟ้าซุย
โอ้ยโอ้ย ผมมาหลายทางเหลือเกิน
ขวามาขวามา
โอ้ย
โอ้
ขัดซะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเกมสวย
โอ้ช่วยดูช่วยไอ้สกาย
ระวังระวังระวัง
เออ
โอ้โหแล้ว
แต่ตรงที่เดียวกันสี่คนเลยนะ
มันบุกจัดมันบุกจัดขวามาขวามา
เออ
สายวิ่งสายกลางวิ่งสายกลางวิ่งขวามาก็มาขวาก็มา
โอ้
เก็บเข้าไปเอ้ย
มาทุกทางเลย
พี่บีตรงกลางพี่บีตรงกลาง
<laughs>
เออ
มีสามทางมันก็วิ่งได้แค่นั้นแหละ
เออ
โอ๊ตออกโอ๊ตออก
ผมไม่ใช่สายบุกเลย
สวยสวย
บิลลี่
ว่า
ไอ้
ขวา
มึงเข้าห้องกลางก่อนได้ไหม
นะคะ
เจ็บแล้วโอ้สวย
ของกับเรื่องของ
ว่าแต่ไม่มีใครทำบอกใจ
กลางกลางกลางสวย
ว่าแต่ไม่มีคำบอกใจ
บอก
โอ้ย
ลุย
น้องบอกความเร็วได้เนาะ
โอ้
บอกความเร็วได้ใช่ไหม
โหตาย
เดิน
ความเร็วอ่ะพี่ให้ไม่เกิน10ไงแต่ต้อง
โอ้
กลางมาโอ้โหไม่ทันแล้วหมดก่อน
โอ้โหนิดเดียว
เก็บไว้อย่างด่วนครับโอเคก็ประมาณนี้แหละไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
5 9
จบแล้ว
โอ้โห
อ่ะ